สวัสดีค่ะ Madame C Gaming ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการซื้อตัวจาก nft มาลงในเซิร์ฟของเรา เป็น trick เล็กๆสำหรับคนที่จะซื้อตัวละคร nft แล้วเอามาลงใน ไอ ดี เราสามารถซื้อในใน Marketplace nft ของของ Nightcrows เนาะ หลังจากซื้อมาแล้วอ่ะเราก็เอามาลงเซิร์ฟ อย่างอย่างมาดามมาดามซื้อซื้อตัวเอ่อมา แล้วมินจะมี trick ตรงนี้ว่าการซื้อตัวละครควรซื้อในช่วงเวลาไหน อันเนี้ยหลายๆคนอาจจะแบบว่าคิดว่ามันมันมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่จะบอกว่าการซื้อตัวละครหลังจากเที่ยงคืนเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าหลังจากคุณซื้อตัวละครมาลงปุ๊บตัวละครนั้นจะไม่มีอันดับในในในแต้ม พี วี พี สิ่งแรกที่คุณควรทำหลังจากซื้อ nft มาลง คือไปเก็บแต้ม เก็บแต้ม เก็บแต้มผลงานลบโดยการไปฆ่าคนที่ถ้ำน้ำแข็ง อันนี้จะทำให้ดู อย่างเช่น เราเราฆ่าคนในถ้ำน้ำแข็งหนึ่งตัว มันอาจจะได้แบบประมาณร้อยสองร้อยแต่ถ้าเป็นตัว nft ที่มามาลงในช่วงเวลาเที่ยงคืนก่อนถึงอีกก่อนห้าทุ่มของอีกวันหนึ่งมันจะได้ มันจะได้คะแนนผลงานลบจากการฆ่าคนน่ะประมาณตัวละสามพันถึงสองพันแปดซึ่งถ้าเราซื้อแล้วแล้วเอาเอามาลงเอามาลงในช่วงเวลายี่สิบสามชั่วโมง แล้วเรามาฆ่าคนในในในถ้ำหรือว่าในสมรภูมิ เราจะได้แต้มเยอะมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ ตัวละครที่เราซื้อมาแล้วอะปกติเราจะต้องเสียเสียแปดพันแปดในการมิ้นตัวละครขึ้นไปขายใน nft ครั้งหนึ่งแต่ตัวละครที่คุณซื้อมามันจะเป็นมีคำว่า nft เนาะเราจะไม่เสียแปดพันแต่เราจะเสียแค่แปดแปดร้อยไปมาตรงนี้ nft เราจะเห็นว่าจะเสียแค่แปดร้อยในการมิ้นอีกครั้งหนึ่งถ้าเราจะขายตัวนั้น ซึ่งการมิ้นตัวแต่ละครั้งเพชรมันจะไม่ไป มันจะไม่ไปด้วย เพราะฉะนั้นควรคำนวณให้เพชรเราอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย ขาดเหลืออะไรให้เราซื้อของให้หมด หรือและอีกอย่างก็คือไมเลจจะไม่ตามจะไม่ตามตัวละครนั้นไป ต้องใช้ไมเลจให้หมดก่อนที่จะมิ้นการมาฆ่าคนฆ่าหรือฆ่าบอทในในในเนี้ยในช่วงเวลา ยี่สิบ ยี่สิบ ชั่วโมงหรือว่าหรือว่าช่วงเวลาที่เราก่อนที่เราก่อนจะห้าทุ่มของวันที่เราซื้อมาแล้วเราเอา ไอ ดี มาลงอ่ะอ่าตัวละครมาลงอ่ะเป็นสิ่งที่แบบสำคัญมาก เพราะว่าแบบถ้าตัวละสามพันสิบตัวก็สามหมื่นร้อยตัวก็สามแสนถ้าเป็นตัวที่มี damage ไม่ใช่พาเนี่ยมันจะไวมาก ปกติเราจะตีได้แค่ตัวประมาณสองร้อยสามร้อยแต่ถ้าเป็นเป็นช่วงช่วงเวลาที่เรามิ้นอ่าเราเราซื้อตัว nft ที่มิ้นอ่ะมาลงมันประมาณสามพันอย่างเงี้ย สามพันไม่เกินไม่ต่ำกว่าสองสองพันสี่ จะเก็บคะแนนจากตรงตรงนี้ก็ได้ตรงในถ้ำหรือว่าจะไปที่สมรภูมิก็ได้ เพราะว่าหลังจากนี้มัน คะแนนคะแนนผลงานลบมันได้ใช้เนาะไม่ว่าจะเอาไว้แลก artifact กำกำยาน แต่อย่าลืมว่า เหรียญตราผลงานลบเนี่ยมันมีวันหมดอายุ อย่างรอบนี้มันจะหมดอายุวันที่สิบสี่เดือนห้า ยังไงก็ฝาก trick เล็กๆสำหรับคนที่จะมิ้นตัวละครเข้ามาเล่นในเซิร์ฟไหนนั้นๆด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆลูกเพจนะคะ ขอบคุณค่ะ